สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปย์แบบจุกๆบริษัทดังแจกโบนัสหกเดือนบวก แปดหมื่นหกพัน บาทแถมมีพัดลมผ้าห่มให้ด้วยเชื่อว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เหล่ามนุษย์เงินเดือนรอคอยในช่วงใกล้สิ้นปีอย่างนี้นอกจากวันหยุดยาวก็คงหนีไม่พ้นการรอลุ้นข่าวดีว่าจะมีโบนัสหรือไม่เพราะลูกจ้างหลายคนต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานมาตลอดทั้งปีซึ่งก็มีบริษัทหรือโรงงานหลายแห่งเริ่มตอบแทนความทุ่มเทของพนักงานด้วยการจ่ายโบนัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางที่แจกโบนัสกันแบบจุกๆรวมแล้วเป็นแสนเรียกว่ากลับบ้านปีใหม่นี้กระเป๋าเอียงกันเลยทีเดียวและล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างแห่ชมคลิปของผู้ใช้ TikTok แพรวศูนย์ห้าศูนย์แปดที่ได้เผยข่าวดีว่าทางบริษัทที่เธอทำงานอยู่แจกโบนัสให้พนักงานแบบจุกๆไปเลยโดยทางผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความว่าของขวัญปีใหม่ แฮชแท็กยโสธรหวานมาก แฮชแท็กบ่อวินสะพานซี แฮชแท็กอิทันซีบอร์ดระยอง แฮชแท็กโคมัตสุทั้งนี้จะเห็นว่านอกจากบริษัทจะแจกโบนัสแล้วยังมีการให้พัดลมสิบแปดนิ้วและผ้าห่มแก่พนักงานอีกด้วยโดยในคลิประบุว่าของขวัญปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม แฟนสิบแปดนิ้วบวกผ้าห่มโบนัสหกเดือนบวก แปดหมื่นหกพัน ปังสุด แฮชแท็กโคมัตสุเซกิหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างตาลุกวาวทันทีโดยหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกับพนักงานบริษัทนี้เป็นจำนวนมากและรอลุ้นว่าบริษัทหรือโรงงานของตนเองจะมีการเปย์หนักแบบบริษัทนี้หรือไม่อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับโบนัสสิ้นปีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ